วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุลมนะ เข้าสู่พลังงานความรักค่ะ วันนี้เราจะมากันในหัวข้อฟ้าลิขิต โอ้โห โรแมนติกขั้นเทพละคลิปเนี้ยนะคะ นานๆนานๆนะนักพยากรณ์จะทำคลิปโรแมนติกซะหน่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าผลของการพยากรณ์นะไพ่เล่าเรื่องจะส่งผลให้คุณได้เจอลิขิตแห่งรักหรือเปล่า มาค่ะฟังคลิปเต็มๆนะคะ ฟ้าลิขิตให้คนที่คบอยู่เป็นคู่ของเราหรือเปล่า หรือแค่ช่วงเวลานี้เป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ ในพลังงานความรักของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีเมถุน ราศีตุล และก็ราศีกุมนะคะ ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะ ตายแล้วเปิดที่จริงต้องห้ามเปิดนะ มันจะต้องลุ้นไปด้วยกันนะคะ เผลอเปิดไปแล้ว1ใบไม่เป็นไรค่ะอ่ะ เมถุนตุลกุม ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุมนะคะ เข้าสู่โหมดของการพยากรณ์กันดีกว่าคำว่าฟ้าลิขิตบางทีเราก็มาดูกันนะว่าฟ้าลิขิตทำให้คนที่คุณกำลังสื่อสารคุยอยู่ในเวลาเนี้ยหรือกำลังจะก้าวเข้ามาในอนาคตใช่คู่ของคุณหรือเปล่านะคะไพ่ใบแรกค่ะ Six of Wands นะคะความรักของคุณยังอยู่ในช่วงของการมองหาคนที่ใช่ มองหาคนที่เป็นของเราถูกใจกันคุยกันถูกคอคุยกันแล้วไปในทิศทางของความสุขไม่เบื่อหน่ายนะก็อยู่ในช่วงของการเฟ้นหาผู้โชคดีมากุมหัวใจของคุณนะคะคุณรู้สึกว่าความรักของคุณบางครั้งมันไปต่อยากหรือว่านับหนึ่งยากเพราะดวงของคุณหรือว่าความรู้สึกของคุณมักจะผูกพันกับอารมณ์และความรู้สึกเก่าๆนะความรู้สึกเก่าๆก็คือบางทียังรอคอยคนเก่าก็เลยไม่กล้าเปิดใจนะคะ แต่ถามว่าคุณมีความรักไหมคุณมีความรักนะชาวธาตุลมแต่ความรักของคุณน่ะไม่ได้มาเพราะว่าฟ้าลิขิตซะทีเดียว แต่อาจจะมาจากเครื่องจักรมนุษย์บางคน <laughs> ต้องใช้คำว่าแหมใช้คำพูดเขาเรียกว่าเราอาจจะต้องพึ่งเพื่อน หรือคนกลางค่ะที่คนไทยมักจะเรียกว่าพ่อสื่อหรือแม่สื่อนำพาให้คุณมาเจอความรักแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำให้ตัวเองปลอดโปร่งก่อนก็คือถ้าคิดจะมีความรักครั้งใหม่ความรักเก่าไม่ต้องรอลืมเราไม่สามารถลืมได้หรอกแต่เราไม่เอาเขามาเก็บมาคิดมาผุดอยู่ในหัวอยู่ดีๆคิดถึงคนนั้นทำไมหรือไม่ต้องมีความรู้สึกว่าฉันอยากรอคนเก่าคนเก่าจะกลับมาไหมการรอคอยการปิดผนึกใจรอแต่รักเก่าวนๆเวียนๆรอแต่รักเก่ารักใหม่มันจะเข้ามาไม่ได้ในประตูดวงความรักเลยนะคะทีนี้ เมื่อคุณเป็นเช่นนี้ เมื่อคุณสามารถ move on กับความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจนกับอดีต แม้กระทั่งความคิดก็ต้อง move on นะคะ ให้คุณพูดของคุณกับเพื่อนสนิทมิตรสหายผู้หลักผู้ใหญ่ครูจะเป็นใครเพื่อนที่ทำงานครูบาอาจารย์ connection อะไรได้หมด โอ้ยอาจารย์หนูยังไม่มีแฟนเลยอ่ะอาจารย์มีใครดีๆไหมเพื่อนที่ทำงานพี่จารย์หนูยังไม่มีแฟนเขาเรียกว่าถ้าเราปากเบา เข้าใจที่จะสื่อสาร เพื่อนน่ะหรือใครก็ตามที่รู้จักเราเป็นอย่างดี และอาจจะรู้จักใครสักคนเป็นอย่างดี จะนำพาความรักให้ก้าวเข้ามาในดวงเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแต่งาน หรือวนเวียนแต่ดวงความรักเก่าไม่ move on คุณจะไม่มีโอกาสเปิดใจพูดขอความรักหรือเปิดใจให้ใครเป็นพ่อสื่อแม่สื่อหรือแม้กระทั่งก็จะอาย แต่ถ้าคุณพร้อมแบบจะคุยแบบติดตลกพูดแบบติดตลกให้หาแฟนให้หน่อย คุณก็จะได้แฟน ทำเป็นเล่นไปเด้อ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากมีแฟน ตะโกนก้องร้องครางให้รั่นบ้าน อยากแต่งงานกับเธออะไรอารมณ์ประมาณนี้นะโอ้ยนักพยากรณ์ก็ว่าไปสั้นนะอ่ะเข้าสู่หมวดของการพยากรณ์กับช่วงไพ่เล่าเรื่องค่ะไพ่เล่าเรื่องนะคะ เราจะตอบโจทย์ด้วยกัน 3 หัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ คือความรักจากนี้ของคุณและเขา ความรู้สึกที่มีต่อคุณในอนาคต เขาวางแผนจะใช้ชีวิตกับคุณอย่างไร และสิ่งที่จะสื่อสารนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าราศีแล้วนักษัตรเขาขึ้นมานะคะ บางคนอาจกำลังคุยและสื่อสารอยู่เช็คราศีนักษัตรของเขาได้เลย บางคนกำลังอาจจะก้าวเข้ามาในอนาคตโอ้ยตายแล้วอาจจะเป็นเพราะคุณได้เริ่มพูดกับใครสักคนแบบเบาๆว่าหาแฟนให้หน่อย หาแฟนให้หน่อยคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมนะคะปรารถนาให้คนที่ชมคลิปนี้อยู่ฟังไว้พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณนะคะ แม้ว่าจะสมพงษ์และตรงอย่างมหัศจรรย์ แต่ก็อย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวชี้วัดดวงนะคะ มาดูดวงส่วนตัว ส่วนใครอยากเรียนไพ่ยิปซี อยากเรียนไพ่พื้นฐานหมอดูไรเดอร์เวท อยากเรียนไพ่ที่มีความแม่นยำและมีมนต์ขลังนะคะ ก็คือไพ่78 ดอประตูชีวิตทั้ง 78 บาน ยังไม่อยากมาเรียนแต่อยากได้คู่มือนักพยากรณ์วาสนาจากประสบการณ์ 10 ปี ยินดีเข้ามาลองเอาคู่มือไปก่อนก็ได้ค่ะ หรือใครรู้สึกว่ามีพื้นฐานแน่นดีอยู่แล้วนะคะ อยากเรียนไพ่เขาเรียกว่าไพ่ยิปซีระบบตรีปัจจะนะคะ เป็นไพ่ผสมผสานของการพยากรณ์แบบ 12 ภพเรือนชะตา อันนี้ก็ถือว่า มาเรียนได้กันเลยนะคะก็ขึ้นอยู่กับระบบระเบียบในการเรียนว่าเราจะเรียนแบบไหน ก่อนอื่นนะคะ นักพยากรณ์ขอเรียนแบบนี้นะคะว่า ถ้าอยากติดต่อเนี่ยเวลาใครติดต่อเข้ามาแล้วอย่าสวัสดีครับอย่าสวัสดีค่ะเฉยๆเพราะนักพยากรณ์ไม่รู้ว่าคุณต้องการสื่อสารเรื่องอะไรก็จะไม่กล้าตอบนะคะเดี๋ยวเป็นมิตรนะเป็นมิตรไม่ใช่มิตรภาพมิจฉาชีพดังนั้นเวลาใครจะติดต่อกับนักพยากรณ์ ID Line อยู่หน้าปกค่ะกับคำอธิบายใต้คลิปนี้พิมพ์ค้นหา MASTER จุด วาสนา master จุดวาสนานะคะหรือจะ Copy ใต้คลิปนี้ไปค้นหาในแอปสีเขียวของคุณได้เลยก็จะมี ID Line ของนักพยากรณ์นะคะก็คือแอป Line นะเรามาว่ากันค่ะฟ้าลิขิตให้คนที่คบอยู่เป็นคู่ของเราหรือเปล่าหรือแค่ช่วงเวลานี้ราศีดังต่อไปนี้คือพลังงานที่ขึ้นมาในคลิปนี้นะคะเป็นพลังงานที่อาจจะสมพงษ์สมพันธ์และอาจจะเป็นคนรักที่คุณกำลังคุยอยู่ในเวลานี้ก็ได้นะเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะคะ ราศีมีนราศีพิจิกราศีกรกฎค่ะนักษัตรนะคะเป็นคนที่เกิดปีขานปีเถาะนะจ๊ะปีมะเสงปีวอกปีมะแม่ปีชวดนะดังนั้นตรงแค่ราศีฟังให้จบคลิป ตรงแค่นักษัตรฟังให้จบคลิปนะคะแต่ถ้าตรงทั้งราศีแล้วนักษัตรสุดยอดยอดเยี่ยมค่ะเรามาว่ากันที่พลังงานของความรักกันเลยนะ ไพ่5ใบบ่งบอกว่าดวงชะตาของคุณนะคะความรักของคุณเป็นเรื่องยากนะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยากไพ่ Justice คือทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลมีความสมบูรณ์แบบมีความชัดเจนต้องใช้คำว่าสเปคคุณสูงริบเลยหรือคุณสมบัติที่คุณอยากได้มาเป็นคนรักเนี่ยมันสูงดังนั้นพอคนใหม่เข้ามาแล้วมันไม่โอเคคุณก็จะนึกและวนเวียนกับความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าๆเพราะคุณรู้สึกว่าคนเก่านั่นแหละที่คุณตัดสินใจคบเพราะว่าเขาใช่ที่สุดนะคะแต่เมื่อถึงเวลาที่คนเก่ากับคุณเลิกกันไปแล้วเขาพร้อมที่จะไปมีคนอื่นแล้วค่ะไม่งั้นเขาไม่เลิกกับคุณหรอกจะด้วยเหตุและผลอะไรดังนั้นคุณต้อง move on เช่นเดียวกันนะคะความสัมพันธ์นะ justice อะไรที่มันจบแล้วในชีวิตของคุณมักจะไม่ค่อยย้อนรอยกลับมาหรือถ้าย้อนรอยความรักเป็น return กลับมาก็เต็มที่ไม่เกิน 1-2 ครั้งนะคะในโอกาสของการใช้ชีวิตของคุณดังนั้น สิ่งแรกสิ่งที่หนึ่งคือถ้าความรักเก่ามันไม่ได้ work แล้วคุณต้อง move on อย่างมีเหตุมีผลนะอยู่กับปัจจุบันมิติที่2ค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองตั้งสเปคเอาไว้สูงตั้งคุณสมบัติความรักเอาไว้สูงแล้วมันทำให้คุณต้องไปอยู่บนยอดหอคอยงาช้างโดยที่ไม่มีใครตะเกียกตะกายหรือสอยคุณลงมาจากคานได้เลยนั่นหมายความว่า คุณต้องลดสเปคเหรอเปล่าไม่ได้บอกให้ลดสเปคคุณมีโอกาสที่จะมีสเปคมันเป็นเรื่องของคุณแล้วมันไม่ผิดด้วยแต่ ถ้ามันมากเกินไป มันโอเวอร์ดวงคุณเกินไป คุณก็จะไม่ได้ เช่น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ บางคนน่ะไปขอพรความรักเนี่ย แต่ตัวเองไม่ได้มองว่าไม่ดีนะ แต่เราอะทำงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ ไปเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ย โอกาสเจอคนก็น้อย แต่เราไปขอให้เราเจอเศรษฐีบ่อน้ำมันอย่างเงี้ย เศรษฐีคนรวย หรือว่าคนรวยแก่ๆ มีโรคภัยไข้เจ็บ 1 ปีตายอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ต่อให้คุณไปขอพรความรักหรือมีสเปคเอาไว้สูง ลองดูทบทวนว่าสเปคที่คุณตั้งเอาไว้นะเวลาเนี้ย มันตั้งแบบ ถ้ามันเป็นหัวข้อเดียวอ่ะ รวมอยู่ในหัวข้อมันกี่หัวข้อกันแน่นะคะ ลองดูค่ะ และ justice ก็คือถ้าไม่ดีคุณก็ไม่คบอยู่แล้ว นะคะ ต่อให้สมมติว่าคุณมองว่า ไม่ต้องแต่ก่อนตั้งสเปคว่าต้องหล่อระดับขั้นเทพ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องหล่อแล้ว ไม่ต้องสวยแล้ว แล้วคุณก็จะต้องดูด้วยว่า ตัวเรา มีโอกาสที่จะมีความรักแบบนั้นได้ด้วยหรือเปล่านะ ต้องบอกแบบนั้น แต่อย่างที่บอกไพ่ใบนี้เกิดขึ้นคือ คุณไม่ปรารถนาความรักที่คลุมเครือ คุณไม่ปรารถนาที่มีความรักที่ล่อแหลมจากเว็บหาคู่ก็ตาม แต่คุณปรารถนาอย่างน้อยเนี่ย ถ้าใครแนะนำหรือบอกต่อเป็นพ่อสื่อแม่สื่อ คุณจะรู้สึกสบายใจในความสัมพันธ์ เพราะอะไร เพราะคุณรู้เขารู้เรา คนที่สนับสนุนให้คุณทั้งคู่คบกัน เขาย่อมรู้นิสัยอีกฝ่ายเป็นอย่างดี มันทำให้คุณเริ่มรู้สึกสบายใจ แต่ถ้าเป็นความรัก รักออนไลน์จากเว็บหาคู่ เจอบังเอิญ อยู่ดีๆมาทัก คุณจะรู้สึกตั้งป้อมของการตัดสินพิพากษาเขาไปเลยว่า เขาต้องไม่ใช่คนดี แล้วคุณจะไม่มีวันยุ่งกับข้องแวะกับเว็บเหล่านี้ เพราะคุณกลัวเจอคนไม่ดี คุณอยากได้คนที่ซื่อสัตย์ ดังนั้นถ้าไม่รู้จักหรือเป็นความรักทางไกลมากๆ คุณก็ไม่ไหว คุณอยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์ ไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายใจ และความรักของคุณน่ะ คือคุณไม่ชอบมีความลับกับคนรัก ความลับนะกับคนรัก แต่ถ้าคุณเจอใครสักคนมีความลับเยอะ โทรเวลานี้ไม่ได้ โทรเวลานั้นไม่ได้ เอ๊ะ ทำไมต้องหายไป คุณจะรู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นคุณอยากได้คนรักใกล้ตัว คนรักที่อยู่สามารถเดินทางไปหากันได้ หรือคนรักที่มีเวลาเจอกันบ่อยมากหน่อย อันนี้คุณยิ่งดี คุณยิ่งรู้สึกว่ามันเป็น สไตล์ของคุณแหละ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าความรักออนไลน์ที่คุณกำลังคุยอยู่นะตอนนี้ในบางคนน่ะไม่ดีนะ เพียงแต่ว่าคุณจะติดลบเขาไว้ก่อนว่าเขาจะมาไม้ไหนเขาจะ work หรือเปล่านะ แล้วพอคบกันไปคุณก็รู้สึกว่าเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่า คือมันจะถ้ามันไม่มีที่มาที่ไปคุณจะระแวงไปหมด แต่ถ้ามาจากคนที่รู้จักคุณจะค่อนข้าง happy ต่อให้คนคนนั้นอาจจะรู้จักแค่ไกลๆหรือรู้จักแบบไม่สนิทคุณก็ถือว่าเขารู้จัก ก็ถือว่าเป็นพลังงานอย่างนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่จะคุยด้วยได้นะคะ มันเป็นสไตล์คุณแหละไม่ดีก็ไม่เอาขึ้นคานก็ได้วะไม่ดีไม่เอาฉันพร้อมขึ้นคานนะถ้าไม่ใช่คนที่ดีมากพอได้ก็ถือว่ามีความชัดเจนแหละแต่จริงๆแล้วบางทีบางคนก็ตั้งสเปคเอาไว้สูงเกินไปเนาะ ถึงเวลามาตอบโจทย์ของเราค่ะ ความรักจากนี้ของคุณและเขาสำหรับคนที่เจอกันแล้วหรือกำลังคุยคุยจีบจีบหรือกำลังที่จะเจอในอนาคตคิดว่าแหละคุณต้องจำราศีแล้วนักษัตรไว้ได้นะอ่ะความรักจากนี้ของคุณกับเขาถ้าคุณกับเขาได้เจอกันหรือกำลังคุยกันอยู่นะคะเขาก็ค่อนข้างตั้งใจนะในการสื่อสารความรักกับคุณอย่างชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมามีความสง่าผ่าเผยมีความกล้าเปิดเผยนะคะกับสิ่งที่เขาเป็นนะอย่างชัดเจนนะคะหนักแน่นในการที่คุณถามอะไรแล้วเขาก็ตอบเขามองว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากพอและไพ่พลังงานของคุณน่ะมันมีคำว่าต่างประเทศขึ้นมาด้วยนั่นหมายถึงคลิปนี้อาจจะมีคนที่กำลังคุยศึกษาดูใจอาจจะตรงราศีหรือนักษัตรหรือตรงทั้งสองอย่างเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวต่างชาติที่หมา ถูกสเปคถูกใจมีโอกาสเจอแต่ก็มีระยะทางมีอุปสรรคเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับความไม่คิดมากของคุณด้วยนะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าถามว่าความรักจากนี้ของคุณกับเขายังไม่ใช่เกณฑ์ที่จะเรียบร้อยโรงเรียนนะคือแบบโอ๊ย กินหัวกินหางกินกลางตลอดตัวแต่เป็นความรักที่ เหมือนกับว่าอยู่เหมือนสาวๆหนุ่มๆอ่ะ มีความหึงหวงมีความโหยหาในเรื่องของกันและกันเวลาที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันและคุณก็ยังมองว่าความรักเนี่ยตราบใดที่คุณแค่คุยกับคนนี้ยังไม่ใช่การตัดสินใจคุณก็พร้อมเปิดใจคุยกับคนอื่นถ้าคนอื่นคุยแล้วรู้สึกว่ามีอะไรพร้อมกว่าคุณก็พร้อมที่จะเลือกคนใดคนหนึ่งดังนั้นถามว่าคุณมีเกณฑ์เข้าสู่เป็นผู้เลือกและสเปคของคุณจะตั้งไว้กี่ข้อจะมีคนเข้ามาในดวงชะตานะคะให้คุณได้เป็นผู้เลือกอยู่ดีอาจจะมากกว่า1คน2คน3คนเป็นต้นไปแต่ก็ถือว่าพอบทเข้ามาก็เข้ามานะมีความโดดเด่นเป็นชาวต่างชาตินะคะมีความโดดเด่นเป็นชาวต่างชาติอาจจะเป็นต่างชาติวัยทำงานหรือต่างชาติวัยปลดเกษียณอยู่ในเกณฑ์ของคุณได้หมดเลยนะคะแล้วก็มีความรักมีความหึงหวงมีความแบบโหยหามีระยะทางมีการนัดแนะเวลากว่าจะได้เจอเกิดขึ้นก็จะเป็นความทุกข์ใจบางอย่างของความรัก เขาเรียกว่ารักทางไกลมันก็จะต้องมีการวัดใจกันนะคะก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าถูกใจแต่มันไกลคุณก็ยังจะขอคุยกันไปก่อนหรืออาจจะคุยกับคนไกลตัวคนใกล้ตัวไว้ก่อนคือพูดง่ายคุณจะคุยหมดแหละนะเพราะคุณยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจคุณก็ไม่ผิดนะอันนี้นักพยากรณ์มองว่าแบบนี้นะ แต่เมื่อคุณเลือกแล้วคุณย่อมต้องรักคนที่คุณเลือก ไม่ใช่จับปลาสองมืออันนี้นักพยากรณ์ไม่เห็นด้วย แต่ถ้าในเวลาที่เรากำลังจะตัดสินใจยังไม่มีใครเป็นคู่ที่ชัดเจน คุณมีสิทธิ์เลือกค่ะนะคะ แล้วก็เลือกให้ดีก็แล้วกัน ต่อมาค่ะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณในอนาคตของเขาใบที่1ค่ะ เขายังไม่แน่นอนหรอกค่ะ คนที่คุณกำลังสื่อสารและคุยอยู่ เขารู้สึกว่ายังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เขาไม่ค่อยเข้าใจ หรือคุณยังปิดกั้น หรือคุณยังมีความลับกับเขา หรือเขาก็อาจจะมีความลับกับคุณอยู่ก็ได้ แต่เขามองว่าเดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อย ๆ สัก 3 เดือนกว่าๆและมันก็น่าจะดีขึ้น หรืออาจยิ่งคุยมาก ความรู้สึกของความปลอดภัย ความรู้สึกที่เราอยากเปิดเผยความลับของตัวเราให้กับเขามันก็ยิ่งมากขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นความรู้สึกที่มีต่อคุณในอนาคตคือการเรียนรู้ ปัจจุบันยังน้อยเกินไป อยากเรียนรู้ อยากพูดคุย อยากศึกษาดูใจ อยากค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์สำหรับเขาคิดแบบนี้นะคะ ถ้าคุณเจอใครที่ดีกว่า แล้วเขามันน่าเบื่อน่าเซ็ง เขาก็พร้อมที่จะให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าด้วยนะคะ แสดงว่าคู่นี้ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ของการตัดสินใจ ฟ้าอาจจะลิขิตให้มาเจอกัน แต่อยู่ในช่วงของการทดใจตัวเองหรือแบ่งรับแบ่งสู้ในการเรียนรู้ ถ้าใช่คบต่อ ถ้าไม่ใช่หยุดชะงักนะคะ และอาจจะได้เลือกคนที่เหมาะสมกับเรา ก็คือมีตัวเลือกในดวงตัวเองนั่นเองนะ ความรู้สึกที่มีต่อคนในอนาคตคือเรียนรู้กันไปก่อน และถ้าใช่มันคืออนาคตร่วมกันใบนี้ ถ้าใช่การแต่งงานการมั่นหมายย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เขายังมองว่าเราศึกษากันไม่มากพอค่ะ ยังมีความลับเยอะแยะ ยังมีความไม่รู้จักกันอีกเยอะ เขาจึงอยากเรียนรู้ไปก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ โจทย์ข้อที่4ข้อที่3ของเราเนาะ เขาวางแผนใช้ชีวิตกับคุณแบบใดใบที่1ค่ะ The Lover นะคะ วางแผนการใช้ชีวิตแบบ บนถึงเขามองว่าเขายังไม่แน่นอน ไม่แน่นอนไม่ใช่ว่าไม่รักคุณนะ The Lover คือรัก แต่เขาไม่รู้ว่าเราทั้งคู่จะมีโอกาสเปลี่ยนใจจากกันและกัน เบื่อหน่ายกันหรือเปล่านั่นแหละ มีชนวนให้ก่อให้เกิดการเลิกกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาวางแผนชีวิตว่าขอดูให้ชัดเจนดูกันไปเรื่อยๆ ถึงความผูกพันว่าเราผ่านบททดสอบแห่งความรักนี้ไหม แสดงว่าคู่ของคุณอาจจะมีอุปสรรคของความรัก บางคนรักทางไกลคือระยะทาง บางคนรักทางไกลไกลคือนอกประเทศต่างประเทศไปเลย ก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ ขนาดอยู่ในประเทศเดียวกันยังไม่มีเวลาเจอกันก็เป็นไปได้นะ คุณกลัวว่ารักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ดีแต่คุณกลัวว่าเราจะรักกันไม่มากพอหรือเราจะเบื่อกันซะก่อนหรือเราจะทำตัวไม่น่ารักใส่กันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขายังอยากดูคุณไปเรื่อยๆนะคะ อนาคตของเขายังไม่ได้วางแผนหรือว่าจะต้องขีดเส้นใต้ว่าเป็นคุณนะแต่เขามองว่าค่อยๆเรียนรู้ในมุมของกันและกันไปเรื่อยๆ10ดาบถ้าไม่มีความสุขเขาบอกคุณตั้งแต่ต้นสามารถบอกกับเขาได้ว่าไม่มีความสุขนะคะมีคนอื่นแล้วบอกได้แต่อย่าโกหกกันนะคะให้พูดตรงๆได้เลยนะดังนั้นแผนของเขาในอนาคตยังไม่ขึ้นแต่ถ้าใช่ เป็นความสุขของกันและกันเราจะคบกันต่อไปจนถึงจุดที่เรียกว่าความรักที่สมบูรณ์แบบ การเริ่มต้นชีวิตของความรักแบบคู่ครองแต่ณตอนนี้เขาไม่ได้คิดไกลเขาแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำปัจจุบันให้ดีที่สุดมีอุปสรรคอะไรช่วยเหลือกันไหมเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยเหลือกันหรือเปล่าดูแลห่วงใยกันแค่ไหนเขาก็ดูคุณคุณก็ดูเขาค่ะนะคะเรื่องเงินเงินทองทองเป็นเรื่องที่ไม่แตะกันเลยคู่นี้แทบจะบางทีไม่ได้สื่อสารอะไรด้วยกันได้เพราะว่าคู่นี้เวลาที่คุยกันมักจะค้นหาความจริงเสมอเช่นเขาพูดมาว่าเขาเป็นเศรษฐีนะ จากใต้นะ มีต้นยางพาราพันต้นคุณก็ต้องไปเช็คแล้วสิ่งที่เขาพูดจริงหรือเปล่าไม่ใช่แค่เป็นแค่คุณเขาก็เช่นเดียวกันคนที่คุณคบอยู่เขาก็เช็คคุณย้อนกลับไปทุกเว็บไซต์เหมือนกัน ทุก ช่องทางเหมือนกันมันคือการเช็คซึ่งกันและกันเลยนะคะดังนั้นห้ามโม้เด็ดขาดนะถ้าใครเจอความรักแล้วห้ามโม้ใส่กันเพราะเป็นพลังงานที่ต้องต่างคนต่าง เหมือนเรียนรู้แล้วก็สืบเสาะประวัติของกันและกันด้วยนะคะก็ถือว่าความจริงเป็นสิ่งที่พูดกี่ครั้งก็ไม่ผิดเพี้ยนนะคะก็สื่อสารแบบเปิดใจพูดความจริงกันไปดีกว่านี่คือภาพรวมของชะตาดวงความรักของชาวธาตุลมนะคะหวังว่าคลิปนี้จะให้แง่คิดอะไรในการวางแผนในด้านของความรักใครฟังมาถึงขนาดนี้อยากให้เกิดพลังงานนี้อย่างน้อยก็ได้มีคนเรียนรู้ใจนะคะก็ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูบุญครูไพ่ด้วยปรารถนาผู้แชร์คลิปทุกคนนะได้พบเจอความรักที่สุขสมบูรณ์นะคะส่วนใครก็ตามนะคะยังไม่เคยกดติดตามกดติดตามนะคะเราจะมีสอนไพ่ฟรีในช่องสมาชิกเราจะมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าเรื่องเล่าชวนหลอนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังหรือความเชื่อใดๆหรือแม้กระทั่งเรื่องโลกคู่ขนานเรื่องของความเชื่อก็จะมีการบอกกล่าวเล่าสิบมาเล่าในรูปแบบพอดแคสต์นะคะให้เราได้ขับรถฟังไปก่อนนอนฟังไปทำกิจกรรมถูบ้านกวาดเรือนฟังไปนะคะไม่ต้องมานั่งจ้องนะเราจะทำคล้ายๆละครวิทยุนะไม่ใช่ละครนะแต่เป็นเรื่องเล่าวิทยุสมัยคุณพ่อคุณแม่โบราณโบราณปู่ย่าตายายเปิดทรานซิสเตอร์ฟังทุกบ่ายโมงฟังแล้วก็หลับไปเดี๋ยวจัดให้แบบนั้นฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไปด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะคะมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ